世界中に一人しかいない。自分に嘘をついて生きられない。生まれた時与えられ。
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Villains Ecology ของเหล่าตัวร้ายใน Turboranger ใน part ที่สาม part สุดท้ายนะครับ
หากภายในคลิปอาจมีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่เอามา เนื่องจากเป็นการรวบรวมข้อมูลเพียงคนเดียว อาจมีเนื้อหาบางส่วนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นไป และเนื้อหาส่วนใดที่เพื่อนๆทราบข้อเท็จจริง สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ
โดยเราจะพูดถึงโบมาระดับหัวหน้าที่เหลือทั้งห้ากันนะครับ ดาร์คโบมาจิมเบอร์เป็นนายพลในชุดซามูไรของเผ่าโบมา ในอดีตจิมเบอร์เคยเป็นนักรบที่ต่อสู้เพื่อให้ได้รับความรักจากเจ้าหญิง แต่ในสนามรบนั่นเอง จิมเบอร์ก็ได้รู้ถึงความคิดของเจ้าหญิงที่มีต่อตน ทำให้มุมมองความรักของเขาเปลี่ยนไป กลายเป็นความเกลียดชังและเข้าร่วมกับโบมาในฐานะนายพล หลังจบสงครามจิมเบอร์ได้ถูกผนึกพร้อมกับนายพลคนอื่นๆ จิมเบอร์เป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาจะมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้ทำลายความรักของคนอื่นๆ เพราะได้ขจัดสิ่งที่ทำให้เขาเจ็บปวดเมื่อหลายปีก่อน หลังจากได้รับการปลดผนึก จิมเบอร์ก็ร่วมมือกับนายพลคนอื่นๆ เพื่อปลดปล่อยลากอนออกมา หลังจากพ่ายแพ้หลายครั้ง จิมเบอร์ก็ปลุกเกสจอโบมา สัตว์ประหลาดที่จิมเบอร์ได้เลี้ยงดูเป็นการส่วนตัวจากความแค้นที่มีต่อความรัก มันถูกสร้างมาเพื่อกินผู้ที่มีความรักและซึมซับไว้ภายในตัว แต่มันก็มีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือดอกซากุระ ทำให้มันถูกปิดผนึกไว้ในศาลเจ้าใต้ต้นซากุระ เมื่อจิมเบอร์คลายผนึก มันตื่นขึ้นมาอีกครั้งในสภาพที่อ่อนแอ จนกระทั่งได้เริ่มกินคู่รักเข้าไป ทำให้มันฟื้นฟูพลังจนกลับมาเป็นเหมือนเดิม ลิกิต้องเข้าไปพัวพันกับเกสจอโบมา หลังจากที่มันกินแฟนสาวของเพื่อนเขาเข้าไป และเมื่อเหล่า Turboranger ได้รู้ว่าหากกำจัดมันไปก็จะทำลายผู้คนที่อยู่ในท้องมันด้วย ทำให้พวกเขาจะต้องหาแผนการจัดการกับมัน ลิกิจึงได้ปลอมตัวเป็นเพื่อนของเขาเพื่อที่จะเข้าไปในตัวมัน และได้เปิดกระเป๋าที่เต็มไปด้วยดอกซากุระ เพื่อทำให้มันหลับและปล่อยคู่รักทั้งหมดออกมา จากนั้น Turboranger ก็ได้เข้าจัดการกับมันอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ลากอนเบื่อหน่ายกับความล้มเหลวของเหล่านายพล จิมเบอร์ก็เสนอตัวออกไปจัดการกับ Turboranger เป็นคนแรก เพื่อที่จะรักษาชีวิตของตนเองไว้ ขณะที่จิมเบอร์เข้าโจมตี Turboranger อยู่นั้น ยามิมารุก็ได้เข้ามาแทรกแซง และด้วยออร่าปีศาจของยามิมารุทำให้จิมเบอร์ได้รับบาดเจ็บ และ Turboranger ก็สูญเสียพลังไป แต่ Turboranger ก็ยังคงเข้าต่อสู้กับจิมเบอร์อย่างกล้าหาญ เป็นผลทำให้พลัง Turboranger ของพวกเขากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และในที่สุด ลิกิหรือเลดเทอร์โบก็สามารถฆ่าจิมเบอร์ลงได้ จากนั้นยามิมารุก็ขยายร่างจิมเบอร์ขึ้นมา และสามารถเอาชนะเทอร์โบโลโบไปได้ แต่ด็อกเตอร์ดาไซก็ใช้เทอร์โบบิลเดอร์ซึ่งมีพลังมหาศาลจัดการกับจิมเบอร์ลงในที่สุด จิมเบอร์สามารถ teleport ออกจากการต่อสู้ได้ในทันที โดยทิ้งไว้เพียงชุดเกราะเท่านั้น เขายังมีความสามารถในการยิงลำแสงออกจากปาก โดยอาวุธประจำตัวของจิมเบอร์คือ Dark Death Demon God Sword ดาบยาวสองเล่มที่ใช้ในการต่อสู้ มีพลังเทียบเท่ากับ จี ที Sword ของลิกิ โดยจะปล่อยพลังออกมาในรูปแบบของการฟัน และจิมเบอร์ยังสามารถจุดไฟให้กับดาบของเขาเพื่อเพิ่มพลังได้อีกด้วย หลังจากได้รับการขยายร่างจากยามิมารุ จิมเบอร์จะสามารถยิงลำแสงพลังงานทำลายล้างสูงได้ จิมเบอร์จะยกแขนขวาขึ้นเพื่อที่จะยิงพายุทอร์นาโดที่จะขยายร่างสัตว์ประหลาดของเขา Boma Beasts ที่อยู่ภายใต้จิมเบอร์มีดังนี้ Princess โบมา Jarmin Jarmin เป็นนายพลที่มีรูปร่างเหมือนงูของโบมา เช่นเดียวกับโบมาทั้งหมด Jarmin ถูกผนึกหลังสงครามเมื่อ สองหมื่น ปีก่อน หลังจากปลดผนึกเธอก็เข้าต่อสู้กับ Turboranger เรื่อยมา จนกระทั่งจิมเบอร์ตายด้วยความอัปยศเพราะลิกิ ลากอนที่พยายามจะฆ่าเธอเพราะความไร้ความสามารถ เธอจึงร่วมมือกับ Zulten ในแผนการสุดท้ายเพื่อช่วยชีวิตตนเอง Jarmin เข้าโจมตีไดจิหรือแบ็คเทอร์โบเพื่อจัดการกับเทอร์โบทรัค แต่ Turboranger คนอื่นๆก็ออกมาช่วยเขาไว้ทัน Jarmin จึงได้ปลุกสัตว์ประหลาดในตัวของเธอออกมา นั่นก็คือคุโรโกะโบมา ซึ่งมันจะป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบที่เข้ามาหาเธอ ในระหว่างนั้นเอง ไดจิจึงได้ขับเทอร์โบทรัคหนีไป Jarmin จึงได้พยายามไล่ตามเขาไปด้วยกาช็อค ในขณะที่เธอกำลังจะทิ้งระเบิดใส่เทอร์โบทรัคนั่นเอง ด็อกเตอร์ดาไซก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ โดยการยิงไปที่กาช็อคจนมันระเบิดตกลงมา Jarmin ที่รอดมาได้ได้เข้าต่อสู้กับ Turboranger เป็นครั้งสุดท้าย อย่างไรก็ตามในการต่อสู้กับแบ็คเทอร์โบ เธอก็โดนเขาจัดการไปพร้อมกับคุโรโกะโบบ้า ในวาระสุดท้ายนี้เอง Jarmin จึงได้ใช้พลังครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะขยายร่างให้กับคุโรโกะโบมาก่อนสิ้นใจ แต่คุโรโกะโบมาที่เธอขยายร่างให้นั้นก็ต้องมาเจอกับหุ่นยนต์ใหม่ของ Turboranger อย่างเทอร์โบเลเกอร์ Jarmin สามารถพ่นเปลวไฟออกจากปากของเธอได้ตามต้องการ และยังสามารถยิงสายฟ้าออกจากมือได้อีกด้วย อาวุธประจำตัวของ Jarmin คือแส้ที่ใช้ฟาดศัตรู Jarmin จะพ่นงูพลังงานออกจากปากของเธอที่จะยิงทอร์นาโดเพื่อที่จะขยายร่างสัตว์ประหลาดของเธอ Boma Beasts ที่อยู่ภายใต้เธอมีดังนี้ โบมาด็อกเตอร์เรเดอร์ เช่นเดียวกับโบมาทั้งหมด เรเดอร์ก็ถูกผนึกหลังสงครามเมื่อ สองหมื่น ปีก่อน หลังจากปลดผนึกเขาก็เข้าต่อสู้กับ Turboranger เช่นเดียวกัน เรเดอร์เขาเป็นผู้ชอบใช้ความรุนแรงและมีความจงรักภักดีต่อลากอนเป็นอย่างมาก เขารังเกียจเผ่าพันธุ์อื่นเป็นที่สุด แต่ก็มีความเห็นอกเห็นใจต่อพันธมิตร และต้องการล้างแค้นหลังจากที่ Turboranger สังหารพวกเขา หลังจากการตายของ Jarmin และจิมเบอร์ ลากอนบังคับให้เขาเปิดการโจมตีครั้งสุดท้ายกับ Turboranger เรเดอร์จึงปลุกซูเปอร์มาจินโบมาขึ้นมาเพื่อเข้าโจมตี Turboranger ขณะที่กำลังช่วยด็อกเตอร์ดาไซจากยามิมารุ เมื่อเห็นว่า Turboranger กำลังโดนโจมตีจากเรเดอร์อยู่ ด็อกเตอร์ดาไซจึงขึ้นไปกับเทอร์โบเรเกอร์เพื่อถ่วงเวลาให้พวกเขาหนีไปซ่อมเทอร์โบโลโบมาใช้ แต่เรเดอร์ก็ได้ฝังเทอร์โบเรเกอร์ลงใต้ดิน ขณะที่ให้ซูเปอร์มาจินโบมาตามพวก Turboranger ไป แต่มันก็ถูกขัดขวางโดยซีลอน จน Turboranger สามารถท่อมเทอร์โบโลโบสำเร็จ ในระหว่างการช่วยเหลือด็อกเตอร์ดาไซนั่นเอง ริกิได้ออกไปต่อสู้ตัวต่อตัวกับเรเดอร์ และจัดการกับเขาลงในที่สุด ส่วนซูเปอร์มาจินโบมานั้นถูกจัดการจากการรวมร่างใหม่ของเทอร์โบโลโบและเทอร์โบเรเกอร์กลายเป็นซูเปอร์เทอร์โบโลโบ เรเดอร์สามารถเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ใดก็ตามที่เขาต้องการโดยการหายตัวไปในอากาศ อาวุธประจำตัวของเรเดอร์คือขลุ่ยไม้ ซึ่งจะใช้งานเป็นเหมือนกระบองขนาดเล็กได้อีกด้วย ผ้าคลุมของเรเดอร์จะใช้ในการสร้างภาพลวงตาได้ เรเดอร์จะเล่นขลุ่ยของเขาเพื่อที่จะสร้างพายุทอร์นาโดที่จะขยายร่างสัตว์ประหลาดของเขา และมันยังสามารถสร้างเสียงรบกวนได้อีกด้วย Boma Beasts ที่อยู่ภายใต้เขามีดังนี้ Zulten เช่นเดียวกับโบมาทั้งหมด Zulten ถูกผนึกหลังสงครามเมื่อ สองหมื่น ปีก่อน หลังจากการปลดผนึก เขาก็ให้การช่วยเหลือเหล่านายพลและลากอนเรื่อยมา Zulten เป็นสิ่งมีชีวิตที่เจ้าเล่ห์และเต็มใจที่จะใช้กลอุบายใดๆก็ตาม เพื่อที่เขาจะได้ประสบความสำเร็จ แต่เขาก็มีความขี้ขลาด และมักจะเปลี่ยนเจ้านายไปตามสถานการณ์ต่างๆเพื่อเอาตัวรอด โดยตัวของ Zulten นั้นดูเหมือนจะไม่ได้เป็นนายพลเหมือนกับคนอื่นๆ เนื่องจากตัวเขานั้นมักจะเป็นลูกไล่ให้กับนายพลคนอื่นๆนั่นเอง แต่ที่น่าสงสัยก็คือ Zulten เป็นเพียงคนเดียวที่ยังไม่ถูกกำจัด หลังจากนายพลคนอื่นตายหมดแล้ว ทั้งๆที่เขาก็ทำภารกิจไม่สำเร็จเหมือนกัน ซึ่งต่อมา Zulten มีความพยายามที่จะเรียกความไว้ใจคืนจากลากอน การสร้าง Zulten เมทัลไทที่มีความสามารถในการเปลี่ยนมนุษย์เป็นหุ่นยนต์ แต่ก็ล้มเหลว หลังจากลากอนเสียชีวิต Zulten ก็รีบเข้าเป็นพวกกับยามิมารุในทันที และย้ายกลับอย่างรวดเร็วหลังลากอนฟื้นกลับมา ในระหว่างการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างโบมาและ Turboranger Zulten ได้พยายามทำลายเทอร์โบบิลเดอร์ด้วยการกลับกาช็อกไปโจมตี แต่เขาก็ต้องตายเองเมื่อโดนยิงสวนกลับมา ตายง่ายไปไหม Zulten มีความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือการแปลงร่างเป็นมอเตอร์ไซค์นั่นเอง อาวุธประจำตัวของ Zulten คือหนังกระติก ที่เขาจะใช้ขว้างก้อนหินที่มีความแรงพอที่จะทำให้มันระเบิดได้ Zulten จะเป่า snapper ของเขาเพื่อสร้างพายุทอร์นาโดที่จะขยายร่างสัตว์ประหลาด Boma Beasts ที่อยู่ภายใต้เขามีดังนี้ Great Boma Emperor Lagorn ในอดีตลากอนได้รวมเผ่าปีศาจหนึ่งร้อยเผ่าเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การนำของเขา และได้ทำสงครามกับมนุษย์และเหล่าแฟรี่เพื่อที่จะพิชิตโลก หลังจบสงครามลากอนได้ถูกผนึกไว้พร้อมกับปราสาทโบมา ลากอนเป็นสิ่งมีชีวิตที่โหยหาเพียงอำนาจและยอมทำทุกอย่างเพื่อที่ให้ได้มันมา รวมถึงการสังเวยหรือทรมานพวกของตนเอง เมื่อยามิมารุใช้กับดักให้ลิกิและลากอนต้องต่อสู้กัน ลากอนที่ได้เปรียบในตอนแรกกลับโดนลิกิแทงเข้าที่หน้าอก ด้วยการที่เขาหันเหความสนใจไปที่ยามิมารุที่ขโมยเพชรปีศาจไปเพื่อทำให้ปราสาทของเขาพุ่งชนกับเทอร์โบบิลเดอร์ ด้วยความโกรธลากอนจึงรวมร่างกับเพชรปีศาจและได้ขยายร่างเพื่อที่จะจัดการกับคนทรยศและ Turboranger แต่ด้วยพลังของเทอร์โบบิลเดอร์รวมกับซูเปอร์เทอร์โบโลโบลากอนก็ถูกทำลายลง อย่างไรก็ตามลากอนยังไม่ได้เสียชีวิตและค่อยๆวางแผนที่จะยึดอำนาจคืน โดยหลอกให้ Turboranger และปีศาจดาวตกต้องต่อสู้กันเอง จนพลังของทั้งคู่ได้หมดไป และช่วยให้เขากลายเป็นนีโอลากอน และแผนสุดท้ายของเขาก็คือการทำลายผลึกใหญ่ และปลดปล่อยสัตว์ประหลาดที่พ่ายแพ้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามเมื่อนีโอลากอนพบตำแหน่งและปลุกมันออกมา กลับไม่ปรากฏกองทัพของสัตว์ประหลาด มีเพียงซิลลิงโบมาเท่านั้น เนื่องจากซิลลิงโบมาได้จัดการกับกองทัพสัตว์ประหลาดไปทั้งหมดแล้ว เอ้า นีโอลากอนจึงได้เปลี่ยนไปใช้วิธีสังเวยพวกยามิมารุแทน เพื่อที่จะคืนชีพให้กับกองทัพสัตว์ประหลาด ตรงนี้จะแสดงให้เห็นถึงความลำเอียงของลากอนได้เป็นอย่างดี เนื่องจากปกติถ้ามีลูกน้องทำผิดถึงขนาดทำแผนพังก็คงโดนเก็บไปแล้ว ขอความยุติธรรมให้กับสามนายพลด้วยครับ แต่แน่นอนการสังเวยก็ถูกขัดขวางโดย Turboranger แต่จากการตายของซิลลิงโบมาก็ปลุกกองทัพสัตว์ประหลาดขึ้นมาอยู่ดี แต่มันถูกเทอร์โบบิลเดอร์ทับเอาไว้ นีโอลากอนจึงพยายามที่จะทำลายเทอร์โบบิลเดอร์ อย่างไรก็ตาม Turboranger ได้รับการช่วยเหลือจากยามิมารุและบุกโจมตีปราสาทโบมาเพื่อป้องกันไม่ให้กองทัพสัตว์ประหลาดถูกปลดปล่อย เหล่า Turboranger ที่ได้กำลังใจจากคุณครูของพวกเขาได้ทำให้นีโอลากอนบาดเจ็บสาหัส ตัวของนีโอลากอนจึงได้ผลักพวกเขาออกจากปราสาทโบมาและได้กลายเป็นร่างยักษ์เพื่อที่จะทำลายเทอร์โบบิลเดอร์ แต่นีโอลากอนก็ถูก Turboranger จัดการลงก่อนที่เขาจะทำสำเร็จ ลากอนจะใช้หนวดที่ดูเหมือนงูที่ออกมาจากไหล่ในการโจมตีหรือจับคู่ต่อสู้ และสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าตามหนวดได้อีกด้วย โดยเขาจะสามารถเรียกดาบมาใช้เป็นอาวุธได้ ลากอนจะสามารถยิงไฟ หมอก สายฟ้าออกจากปากได้ เมื่อขยายร่าง ลากอนจะใช้อาวุธหลักเป็นหอกแทน โดย Boma Beasts ที่อยู่ภายใต้เขามีดังนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และตอนนี้ทางช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ที่เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงเลย
あの日帰る途中、君と二人笑いながら手をつないで。